ทำอะไรแล้วนะ
โอ้โหขัดจังหวะสวยที่นี่ในรูปอะ
โอ้โห มันสวยถึงขนาดพอเห็นรูปมันต้องร้องเพลงเลยไง
ถ้าไม่เชื่อลองดมดู
เฮ้ยลองดูก็พอแล้ว
ดูเอา
ฮะ สวยจนล้น ไปคนเอามา จากไหน แม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใคร
อะไรอ่ะ
ก็สวยอะสิ
ฮัลโหลโททิม
ทำไม
ดูดิดูดิมัน
ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อแล้ว
เอาไม่เชื่อดูเอา
ขนาดไหนกันเชียว ห่วย แบบนี้ร้องได้เพลงเดียว จังไหนก็บ่หลูเดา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 จังไหนก็บ่หลูเดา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  อุ้ยมึงจะตี
ทะลึ่งไปใหญ่แล้ว
ทำไมตีไม่ได้
ผมกูยังไม่ชินกับหนังหัวเลยเนี่ย
โอ้โห ไปตัดร้านไหนวะเนี่ย
บัวขี้เฟอร์นิเจอร์
เหรอพากูไปมั่งดิ
เราไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูเผาร้านไปแล้ว
ให้มึงต้องให้กูเผาไอ้ควาย
ธรรมดาไว้ผมยาวนะครับมีหางด้วยแต่ไปตัดออกนะครับเพราะเหมือนเหี้ย
ก็ได้ไว้ผมยาวได้รางวัลคืนสี่ห้าร้อยเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตามไปงานทีหลังนะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากเหมือนเหี้ยแล้ว กูต้องไปตัดออกแล้วเนี่ย
ก็ตอนไว้ผมยาวได้รางวัลคืนสี่ห้าร้อยเอง
เหรอ
นี่ตัดแล้ว
เป็นไงได้เยอะ
แต่ตอนนี้ได้สองร้อยแล้ว
เออดีขึ้นดีขึ้นมึงจะบ้าหรือไงเนี่ยเพลงอื่นก็ไม่ร้องเสือกร้องเพลงนั้นไอ้นั่นก็ร้องอย่างนี้ต้องเย่ตุยเย่เย่ไอ้นี่ก็เดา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  ไปกันใหญ่แล้วเออมันเป็นเพราะอะไรวะพอเห็นลูกปั๊บต้องร้องเพลงปุ๊บ หาว แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ที่แท้ก็แม่ผู้บังเกิดเกล้า
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกนะ
เป็นอะไรเนี่ย
อุปวา
เพิ่งจะเงื้อเองหลบก่อนเลย
อยู่กันมาหลายปีแล้วรู้เลยว่าน้องบูมมือหนัก
ร้องเพลงกันทุกคนเลยจะบ้าหรือไงเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนโดนมนต์สะกดไปเห็นไปไอเห็นรูปปั๊บอยากร้องเพลงปั๊บเลย
สำหรับฉันเชวงศักดิ์ไม่มีใครสวยเกินสีเมืองแล้ว
อ้าว
จริง
แน่ใจไง
เออจะดูบ้าง
อ่าตามใจเลยตามใจเลย
หอน
หัวหน้ากูจะหอนแล้ว
ไม่ใช่ พระเอกในหัวใจ น้อง ไม่ใช่พระรองในห้องใจหล่อน
แม่สีเมืองก็หึงนะครับ
ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า อย่าว่ามีเงาแง่งอนแต่รักบางอ่อนจนล้น อุรา ขอ
เฮ้ย
เป็นพระ
โอ้โอ้
เรียบร้อย
โอ้โหทำอะไรกูหงายเลิกเลยนะ
ไหนอยู่ไหน
โน้ตโน้ตโน้ต
อยู่นี่
ตีทำไมเนี่ย
ก็หึงเนี่ย
โอ้พี่ล้อเล่น
แหม
ไม่เป็นใครสวยเกินเจ้าแล้วอย่าไปดูเลย
ไม่ต้องพูดเลยไปนั่งที่
ตีซะมึนเลย
เออไอ้นี่ก็ร้องกันจังไอ้นู้นก็เย็ดเป็นกลางคืนเลย
เฮ้ย
เขาร้องเพลงไอ้บ้าเย็ดแน่นอน
เขาร้องเพลง
ทำไมเจ้าพี่
Yes yes
ผมฉันอยากจะรู้เอาแต่กลัวอะไรเราไม่ได้ตี เฮ้ยเจ้าพี่ ชอบคนเดียวนะหม่อมฉันไม่ว่าอะไรทำไมจะต้องให้ทหารนะเป็นกันไปหมดเลยล่ะ
จ๋า ก็เขาสวยไม่เชื่อสีเมืองก็ลองดูสิจ๊ะ
มันมีสวยกว่าหม่อมฉันอีกเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวพี่พูดก็หาว่าพี่โม้ลองดูก็แล้วกัน
ถ้าองค์หญิงเห็นแล้วองค์หญิงอยากจะร้องเพลงโน้นพระเจ้าค่ะ
ฮะ ข้าฉันนี่ตาย เสียยังดีกว่า
ดีกว่า
มันสวยตรงไหนเนี่ย
โอ้ สีเมืองเอ้า ดูทำเขานะ
โอ้โห
เช็ดแล้วทิ้ง
เช็ดแล้วทิ้ง
เช็ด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 แล้ว
เช็ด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 แล้วทิ้ง อาเจ้ากูจะไปไหนวะนะ
หอม หน่อย จะได้ ไหม อย่าคิดเนี่ยไม่ไปเลยน้องเอ๋ยหอม
ทำอะไรนะ
มาตีเรื่องอะไรเนี่ย
เตือนสติพระองค์นะสิ
เตือนเรื่องอะไรอ่ะ
พระองค์จะรูปบานนี้ขึ้นมาหอมไม่ได้แล้ว
เพราะอะไรถึงหอมไม่ได้
เมื่อกี้องค์หญิงสีเมืองเอารูปบานนี้เช็ดตูดแล้วทิ้ง
ไม่เป็นไรตูดน้องฉันกับหน้าฉันมันก็เหมือนกันแล้วแหละ
เอาคนอะไรมันหน้าเหมือนตูด
องค์กษัตริย์ชเวลอง